ใหญ่มาเจ้าอยากเป็นหยัง
ถามพวกเจ้าสองคนนี้อยากเป็นหยัง
ข้อยอยากเป็นครูอยู่แล้ว
ข้อยก็อยากเป็นครูคือกัน เอามาสัญญากัน
เจ้าสิให้ข้อยสัญญาว่าจั่งใด
สัญญาว่าเมื่อพวกเจ้าเป็นครูแล้วพวกเจ้าสิมาสอนอยู่บ้านของพวกเฮา ตกลงบ่
ตกลง
ใส่เป็นหยังมึงคืออยากเป็นครูแท้
มึงอยากให้ชาวบ้านโง่หวะโอ้ยมึงน่าอนุรักษ์ใหญ่เอ้ยไปเดี๋ยวไปมีบ่ทัน
และการที่ไอ้ครูได้เลือกมาเป็นครูอยู่บ่อนนี้เพื่อว่าอยากจะเห็นพวกเขาทุกคนมีความรู้ความสามารถคำกับบ่มานสองคำกับบ่มาน
คนจังมึงนั่นทำมาหากินยังกับบ่ขึ้นมึงยังบ่ฮู้โตอยู่อีกบ่
ค่อยขอเวลาสามเดือนแต่พวกเจ้าต้องให้เด็กน้อยมาเรียนหนังสือ
ไปไปเสียกินบ่หมาน
เจ้าสิมานหรือบ่มานก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับข่อยดอก
มึงบ่มีการศึกษา มึงสิไปรู้หยัง
พวกเจ้ามีกันอยู่ซ้ำนี้เป็นหยังคือบ่พากันตั้งใจเรียน
เฮามักแต้มหูปหมูฮูบหมาเฮามักนิทานเรื่องของนางฟ้าเฮามัก
กัดครู
โอ๊ย
เฮียนเอาความรู้เฮาฮักสาวคู่สาวผู้ใจดี
ค่อยๆหมาน้อยตกน้ำซะดอก
มาแม่นลวก
คนที่สมควรเป็นครูคือบักไซลูกกูเลยกว่าบ่แม่นมึงบักโตซวย
สูบ่ฮู้บ่บ่คู่สูนี่มันโตซวยย้อนว่าย่านความซวยมันมาติดโตสู
ฝนน้ำตาฟ้าหลั่งลงรินคำเว้าของชายชาวดินไร้สิ่งซึ่งความสำคัญ
หยุดเจ้าบ่ต้องเว้าอย่างแล้ว
เป็นได้แค่เพียงความฝัน
การหลายเนาะ
มันทรมานกับการ
แต่ข้อยต้องได้กลับไปเฮ็ดตามคำสัญญาของข้อย
ข้อยก็อยากเป็นครูคือกัน ถ้าข้อยเป็นครูข้อยก็เป็นลูกน้องบักไซนี่แหละ